ขุดหลุมปลูกกุหลาบกันจ้า กุหลาบอาเพิ่นให้มาจ้า ทนแดดทนแล้งคักหลายก็เลยขอเพิ่นมาปลูก มาบำรุงเอาจ้ะ ข้างล่างนี่ยายอั่นผสมขี้งัวเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อยายจะใส่เฉพาะขี้งัวจ้ะ ขอเพิ่นมา <laughs> มันว่างตากแดดอยู่แล้วบัด อันนี้ยายเอามาบำรุงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะแตกยอดแล้วเนี่ย แตกยอดออกดอกสองดอกไปรอบนึงแล้วจ้ะ มันลุ้นซอยกันว่า น้องสิตุยวะ นี่เด้อแมลงที่สำตัวตัวดีเลยนี่ บ่แม่นดอกตูมเด้อจ้ะนี่คือแมงบงจ้ะ นี่ ปลูกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยายจะเอาอัน หาไอ้นั้นมาลด ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งลงดินเรียบร้อย โอ้ต้นที่สองจ้ะต้นที่หนึ่งยายปลูกไปแล้ว อันนี้ต้นที่สองจ้ะ ต้นที่หนึ่งยายปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วจ้ะ นี่ยายก็จะขุดอีกหลุมหนึ่งต้นที่สาม ขุดหลุมเสร็จแล้วตามต่อด้วยต้นที่สามนะจ๊ะ ถอนขึ้นมาเลย บำรุงเอาไหมจ้ะ บ่ต้องกลัวว่าสิบ่รอดหอดมือยายเหรอ รอดแน่นอนแต่ต้องรุ้นกันว่า จะเป็นอย่างไร มึงหักนึง ไปแต่งามไปหนาอยู่บ่จ้ะหัก ยายจะผสมมันน้ำเศร้าเขากับ เครื่องดื่มสู้กำลังมาหด ให้เพิ่นแตกยอดไว้ๆจ้ะ น้ำซาวข้าว นี่ อึบ อึบ รอรดน้ำ ปักหลักให้เพิ่นจักหน่อยจ้ะเพิ่นยังบ่ทันได้เดินหักยังบ่ได้ฟื้น ให้เพิ่นสู่ชีวิตไปกับใหม่ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายจะไปเอาขวดมาห้อยทั้งเทิงให้งามๆบัดนี้ โรยหินก่อนค่อยรดน้ำ โรยหินงามๆก่อนจ้ะ เป็นสวนผักสวนดอกไม้ไปในตัว ต่อไปก็รดน้ำให้ชุ่มชื่น หวังว่าคงจะไม่ตุยนะจ๊ะกุหลาบจ๋า หวังว่าคงจะออกดอกหอมๆให้ได้ชมน่าดมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะขอบคุณค่ะ